หนึ่งเคล็ดลับความสวยความงามมาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักกันโมโคเซ่แบบนี้ค่ะที่เป็นทั้งครีมกันแดดที่เป็นทั้งคอนซีลเลอร์เป็นทั้งรองพื้นใช่ไหมแล้วก็เป็นครีมบำรุง
สำหรับคนที่โดนแดดนานๆเนี่ยก็จะทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยไม่แดงนะคะ จากแสงแดดได้ด้วยนะคะ
ไม่มันไม่เหนอะหนะเหมือนครีมกันแดดทั่วไปตามท้องตลาดที่ใส่ผสมน้ำมัน
ผิวมันนิ่มมากอะมัน smooth มากอะมันแบบหายไปเลยอะ
ทำให้ผิวหน้าเราแลดูกระจ่างใสนะคะ แล้วก็สดชื่นตลอดวัน
แล้วก็ใครที่ใช้แล้วติดอกติดใจอย่าลืมนะ บอกต่อเพื่อนๆด้วย เพื่อนๆเนี่ยจะได้สวยๆเหมือนเรานะจ๊ะ
ยังไงก็ฝากด้วยนะคะสำหรับโมโคเซ่ concealer sunscreen ตัวนี้ค่ะ
อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าคุณจะได้ลองใช้เอง โทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท โมโคเซ่ ดอท คอม
บ้างครับตอนนี้
ก็ยังไม่ได้มีอะไรคืบหน้าเลยครับผมก็ก็รอเขาเรียกไปตรวจสอบครับ
อืม เห็นว่าเราระบายผ่านทาง Instagram ของเราที่แบบประมาณให้กำลังใจคนไอ้นี่แล้วเราก็ลบคำนั้นไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยที่เราโพสต์เกี่ยวกับเรื่องรถหรู
ไม่มีเลยครับผม
เคยไม่เคยลงใช่ไหมคะ
โพสต์โพสต์ว่าอะไรครับ
ที่โพสต์เหมือนให้เจ้าเจ้าของของเรื่องรถนะครับว่าให้กำลังใจกับคนขายรถหรูตอนนี้เพิ่งจะมาโดนตรวจสอบอะไรอย่างเงี้ย
ลงในไหนครับ
ในไอจีของพี่บอย
ในไอจี
ไม่มีครับไม่เคยลงเลยครับผม
มันเหมือนมีคนเคยเห็นว่าเราลงแป๊บหนึ่งแล้วก็ลบทิ้ง
ใช่แล้วก็แล้วก็ลบไป
เออ
ไม่มีเลยไม่มีเลยครับผมไม่ไม่เคยผมครับพี่บุ๋ม <chuckles> ไม่เคยเลยครับไม่เคยลงเลยครับผมใช่
เออในข้อความนั้นมันมีเหมือนตัดพ้อเหมือนเราน้อยใจด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
โอ้ไม่มีเลยครับอันนี้ยืนยันว่าไม่เคยลงใน
ไม่มีใช่ไหม
Instagram เรื่องนี้เลยครับผม
แล้วจริงๆแล้วพี่บอยบอกว่าซีเรียสกับข่าวที่เกิดขึ้นมากน้อยขนาดไหนพี่
เอ่อซีเรียสมากไหมคือเรื่องตัวรถเนี่ยไม่ซีเรียสเลยครับเพราะว่าตัวรถผมถูกต้องอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็แค่ตอนนี้ก็แค่รอกระบวนการคือรอเขาเรียกไปตรวจสอบแค่นั้นเองแต่ว่าถ้าจะซีเรียสก็มีส่วนที่ว่าแบบคือความจริงแล้วก็ไม่ไม่ค่อยอยากเป็นข่าวเรื่องนี้เท่าไรอะไรอย่างเงี้ยครับผมกลัวกลัวคนกลัวกลัวคนที่อ่านข่าวเขาเข้าใจผิดเหมือนกันอะไร
อืม อืม
ตอนนี้มีโอกาสได้ชี้แจงกับทางอันนี้ยังครับที่เขาตรวจสอบ
ยังเลยครับก็รอรอเขาเรียกไปครับ
งงไหมครับอยู่ดีๆอยู่เฉยๆก็เป็นเรื่องอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่แบบว่ามันไม่มีเรื่องนี้เกิดขึ้นมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ก็งงนิดหนึ่งครับแต่ว่าก็เหมือนกับเข้าใจได้ครับเพราะว่าเหมือนกับอ่าตามตามข่าวเนี่ยเขาก็เรียกตรวจสอบรถที่เป็นรถจดประกอบอะไรเงี้ยซึ่งรถผมก็รถจดประกอบครับผมแต่ว่ารถของผมอะถูกต้องก็คือแค่รอเรียกเข้าไปตรวจแค่นั้นเองครับ
อืม
อะฮะ
อันนี้คือรถรถที่พี่บอยบอกว่าไปซื้อต่อมาจากอีกคนหนึ่งใช่ไหมพี่
อืม
ใช่ครับใช่ครับซื้อซื้อต่อมา
เป็นยี่ห้อ
แล้วแล้วอย่างนี้มีการคุยกับเจ้าของที่เราซื้อต่อไหมครับว่ามันโดนตรวจสอบได้ไง
ไม่ไม่ได้ไม่ได้คุยเลยครับผมใช่คือคือความจริงแล้วเรื่องนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับผมอยู่แล้วครับเพราะว่าอ่าขั้นตอนนำเข้าผมผมก็ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องเพราะว่าคนที่เขาขายผมมาเขาเป็นคนนำเข้ามาอะไรเงี้ยผมแค่เป็นเป็นเรียกว่าเป็นผู้บริโภคมือสุดท้ายแล้วกันที่ที่ซื้อเข้ามาอีกทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ครับ
คือความไอ้นี่ก็เลยมาตกอยู่ที่เราเลยตอนนี้
ก็ก็ความจริงแล้วก็คือมีชื่อมีชื่อต้องแบบเหมือนกับว่าให้เรียกไปตรวจสอบแค่นั้นเองครับ
อ๋อ
ครับพี่บอย
ครับผม
พี่บอยถามถึงแบบว่าเรื่องที่มากับคิมหน่อยเพราะว่าคิมก่อนหน้านี้บอกว่าออกมาให้สัมภาษณ์ประมาณว่าคุยกันในกลุ่มสี่หัวใจแห่งสีขาวแบบว่า
เออ อืม ก็พูดคิดถึงอะไรกันปกติอะไรอย่างเงี้ย
คิดถึงนะเป็นปกติ
อะฮะ
แต่ว่าน้องคิมมีข่าวกับพี่เจษว่าพี่เจษถึงอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
กับหมากอะไรอย่างเงี้ยส่วนตัวเราจริงไหมครับที่ว่าเขาคุยกันเรื่องว่าคิดถึงอะไรเงี้ยเป็นเรื่องปกติไม่ได้เกินเลย
โอ้ก็ปกตินะ หมายถึงว่าคำว่าคิดถึงใช่ไหม
คือในแชทในกลุ่มก็ปกติใช่ไหมพี่
ความจริงกับเพื่อนๆทุกคนอะครับในกลุ่มนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ใช่แค่ว่าในกลุ่มนี้ก็คืออย่างในกลุ่มช่องสามหรืออะไรก็ตามเวลาพูดว่าคิดถึงก็คือทั้งผู้ชายพูดกับผู้หญิงผู้หญิงพูดกับผู้ชายก็คือมันก็ในเหมือนกับในความหมายของความเป็นพี่น้องหรือว่าเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเรื่องปกติ
อืม อืม น้องคิมได้มีมาปรึกษาถึงเรื่องนี้ไหมครับ ในกลุ่มอะไรอย่างเงี้ย
อืมไม่ได้ ไม่ได้คุยเลยครับใช่
เพราะตอนนี้มีข่าวว่าน้องคิมเหมือนประมาณว่าพี่เจษถึงอะไรอย่างเงี้ย อืมกับมา
ไม่ได้คือเรื่องนี้ไม่ได้คุยกันในกลุ่มเลยครับ
อืม อืม
ครับ
ในฐานะที่เราก็สนิทกับทั้งคิมทั้งหมากก็มีข่าวมาอย่างเงี้ยเราแบบซีเรียสแทนเขาไหม
อืม
ไปศึกภายใน
<chuckles> ความจริงแล้วก็คือเพิ่งเพิ่งเพิ่งรู้ข่าวเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็ความจริงก็สงสารเขาทั้งคู่เหมือนกันเพราะว่าความจริงแล้วผมก็รู้ว่าทั้งคู่ก็คือไม่ได้มีอะไรก็คือเป็นแค่พี่น้องกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือสนิทกันมากคือพวกเราในในกลุ่มก็สนิทกันมากจริงๆก็คือแต่ว่าไม่ได้มีอะไรเกินเลยอะไร
อืม อืม
มีจะให้คำปรึกษาทั้งคู่ไหมครับคุณหมากอะไร
อืมก็ยังยังไม่ได้คุยกับเขาเลยอะครับก็เลยไม่รู้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
พี่บอยก็สามารถยืนยันความสัมพันธ์ของทั้งคู่ได้ใช่ไหมพี่ว่าก็
ก็เป็นพี่น้อง
ไม่มี
เป็นเพื่อนใน
กัน
อะไรแน่นอน
กลุ่มกันสนิทกันเฉยๆ
เออ
อืมก็คือใน <chuckles> คือยังไงดีอะครับคือในกลุ่มพวกเราอะอย่างสี่หัวใจเนี่ยก็คือสนิทกันมาจนตอนนี้แบบว่าละครเรื่องนี้จะสามปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็คือความสนิทมันค่อนข้างเยอะเวลาไปไหนก็ไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเอ่อการที่มีข่าวแบบอย่างงี้ออกมาผมว่า ก็ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกมากเท่าไรเหมือนกับว่าบางทีเราโดนจับคู่กันเองด้วยอะไรเงี้ยอย่างผมกับมากกี้ก็มีข่าวด้วยกันทั้งๆที่คือความเป็นจริงแล้วเราก็ไม่ได้เป็นไรก็คือเป็นพี่น้องกันเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้ว
เราให้กำ
ครับเหมือนกับว่าอย่างหมากกับคิมเนี่ยเล่นละครด้วยกันด้วยความสนิทมันก็มีมันก็มีเป็นธรรมดาอะไรอย่างเงี้ย
อย่างกับมากกี้ครับพี่บอยพักหลังเห็นไม่ค่อยคุยไอซีด้วยกันเลยมีปัญหาอะไรกันบ้างระหว่างพี่
ไม่มีครับแค่อ่าก่อนหน้าเนี้ยก่อนละครเปิดกล้องเนี่ยเราไม่ค่อยได้เจอกันแค่นั้นเองครับผมใช่
โอเค
อ่ะโอเคค่ะ
พี่บอยขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube พี อาร์ Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเช็กดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ ดับเบิลยู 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 ดอท พี อาร์ วาไรตี้ ดอท คอม ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว